どういう服があいつの好み？
Cute. Sexy.
清楚めかつ体のラインも綺麗に見せながら、生地感は高級な薄手のワンピで大人っぽく王道デートスタイル。
สวัสดีครับและคลิปนี้มารีวิว Oshi no Ko ซีซั่นที่สองตอนที่สิบเอ็ดกันนะครับเออตอนนี้ผมก็ได้ไปเช็คแล้วนะว่ามีทั้งหมดสิบสามตอนนะครับเพราะงั้น ก็เท่ากับว่าจะเหลืออีกแค่สองตอนเท่านั้นก็จะจบลงแล้วสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะในซีซั่นที่สองเออผมขอ ประเด็นแรกเลยก็คือในฉากแรกที่เปิดมาแล้วอาควาไปเที่ยวกับคานะเนี่ยที่อ่านมังงะเนี่ย <laughs> ผมยังจำได้อยู่เลยคือพอคานะบอกจะช่วยจัดกระเป๋าหรือว่าช่วยดูเสื้อผ้าอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วแบบ อาควาเนี่ยก็บอกว่า ไม่ว่างมีนัดกับอาคาเนะถูกไหมจริงๆเป็นอย่างนี้คือหักหน้าคานะไปเลยอะแต่ว่านี่ เฮ้ยคานะได้ไปเที่ยวกับอาควาสมใจอะ เลยอะแบบหวานกันเลยแต่คือทำไมมันเรียงไม่ตรงแบบ มันตัดมาแบบ ขนาดนี้วะเออไม่แน่ใจนะ โอเคแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเบาๆเนื้อหาหนักๆก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้วอย่างที่บอกไปนะ เพราะว่าตอนที่แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆแล้วนะก็จะเป็นตอน fan service เล็กน้อยระหว่างคนที่ ship ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น ship เรือคานะหรือเรืออาคาเนะตอนที่ไม่มีเนื้อหาหนักสมองหรือว่าหนักใจอะไรแต่ว่าดูแล้ว อบอุ่นหัวใจ <laughs> ดูแล้วแบบแบบรู้สึกดีรู้สึกดีมากรู้สึกแบบ ชอบสุดๆสำหรับตอนนี้นะอินมากๆผมอยากให้มีตอนแบบนี้ออกมาเยอะนะเพราะว่ามันรู้สึกดีอะดูแล้วมันแบบชื่นใจโคตรน่ารักเลยอะอาควากับคานะเนี่ยจริงๆนะคือคานะน่ารักมากอะผมไม่รู้ว่าแต่แบบ ผมผมเป็นอาควาผมก็เลือกยากเหมือนกันนะไม่รู้หรอกว่าตอนสุดท้ายตอนจบท้ายสุดแล้วอาควาจะเลือกใครแต่ว่าผมเวลาคือเข้าใจปะไม่รู้ว่าหลายคนจะเป็นหรือเปล่านะแต่ใน moment ที่แบบคานะกับอาควาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะเชียร์อาริมะคานะรู้สึกว่าเอ้ยคานะน่ารักดีว่ะแต่ว่าพอมันอยู่ตอนที่มันเป็น moment ของคุโรคาวะอาคาเนะกับอาควาเนี่ยมันก็น่ารักเหมือนกันอะมันก็น่าเชียร์ทั้งคู่เลยอะคือไม่รู้จะเชียร์ใครเลยตอนนี้คืออารมณ์เหมือนเมมโจเลย ในตอนซีซั่นแรกที่เมมพูดไว้ว่า ตอนที่เมมรู้ใช่ไหมว่าทั้งคานะและก็ทั้งอาคาเนะเนี่ยชอบอาควาเมมก็พูดอยู่ว่าแล้วฉันจะเชียร์ใครเนี่ยใช่ไหม <laughs> เออคือแบบอยากเอาใจช่วยทั้งสองคนเลยอะทั้งอาริมะทั้งคุโรคาวะเลยนะแต่ว่าถ้าถามสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมถ้าเป็นสเปคเลยจริงๆอะอาคาเนะเนี่ยโคตรสเปคผมเลยผมชอบแบบทรงอย่างนี้มากทรงอาคาเนะเนี่ย แบบว่าเป็นผู้หญิงแบบค่อนข้างออกแนวเรียบร้อยนิ่งๆแบบอาคาเนะโดนใจผมสุดๆแต่ว่าก็ไม่ใช่คานะแย่อะไรคืออย่างคานะเนี่ยก็โอเคคานะก็จะเป็นผู้หญิงแบบว่าปาก ร้ายๆหน่อยพูดมากๆหน่อยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาจิกกัดกับอาควาอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีมาตลอดอะ แต่เอาจริงๆนะโมเมนต์ระหว่างอาควากับอาคานะมันมันส่งกว่านะมันส่งมาตลอดตั้งแต่มีอนิเมะเรื่องนี้มาเพราะงั้นแถมรู้จักตั้งแต่เด็กด้วยถูกปะล่ะเจอตั้งแต่แบบอายุ สามสี่ ขวบแล้วอะ แต่ว่าอย่างอาคาเนะอย่างเงี้ยมันน้อยกว่านะเอาจริงแล้วอะแต่เวลาอยู่ด้วยกันมันก็น่ารักเหมือนกันอะแต่มันน่ารักคนละแบบนะคืออาคาเนะกับอาควาเนี่ยมันดูมันดูหวานมันดูแบบตะมุตะมิอะเออแต่คานะกับ อาควาเนี่ยมันเป็นความน่ารักแบบแบบที่มันจิกกัดกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราแบบ เออทุกคนน่าจะเข้าใจแหละเออก็โอ้โหไม่รู้ไม่รู้เชียร์ใครเลยโอเคก็พูดในประเด็นของเรื่องนั้นไปเรื่องความรักเรื่องอะไรของอาควาก็ อ่าช่างหัวมัน ก็ มาตอนท้ายเลยอ่าตอนที่คุยกับอาคาเนะเนี่ยแหละก็จะมีเนื้อหาอื่นมานิดหน่อยที่เป็นเนื้อหาหนักนะก็เกี่ยวกับเรื่องพ่อของอาควาเนี่ยแหละนะที่ตอนที่แล้วอาควาได้ทราบข่าวว่าพ่อก็ฆ่าตัวตายไปแล้วใช่ไหมก็คิดว่าพ่อตายแล้ววางใจแล้วก็จะวางมือเลิกทำจากเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้อยู่ก็จะใช้ชีวิตปกติจะมีความสุขกับเขาบ้างอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าดูเหมือนอาคาเนะจะคิดอะไรออกนะจากเรื่องที่อาควาเล่ามาซึ่งตอนนี้อาคาเนะก็ยังไม่ได้บอกอาควานะก็เดี๋ยวจะมารอดูกันแล้วก็ในตอนท้ายก็จะมีรูบี้ออกมานิดหน่อยอุ๊ยตอนนี้ไม่มีเมมอีกแล้วนี่หว่าเอ้ยมีเมมมีเมมมีเมมแต่ว่าไม่ได้พูดสักคำนี่หว่าอยู่ตอนต้นต้นแต่ไม่ได้พูดสักคำเมมของผมเนี่ยโอเครูบี้ก็ออกมาตอนสุดท้ายมาเยี่ยมศพของไอแล้วก็มีอีกาออกมาแล้วก็ตอนสุดท้าย ฮ่าในที่สุดนะครับพ่อของอาควาและรูบี้ก็ปรากฏตัวสักทีแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นหน้าชัดนะใส่ชุดเรือรูปลับใส่หมวกใส่ผ้าแบบเสื้อแบบคลุมยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเดินผ่านรูบี้ไปด้วยเออแล้วก็พูดหนึ่งประโยคว่าโฮชิโนะรูบี้โตมาน่ารักสวย สมแล้วที่เป็นลูกฉันกับเธอนะพูดกับศพไอซึ่งโอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะ spoil หรือเปล่าคำพูดที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะแต่ว่าถ้าอยากเอาชัวร์ใครที่ไม่อ่านมังงะก็ปิดไปก่อนดีกว่านะส่วนคนที่อ่านมังงะก็มาคุยกันตอนนี้เห็นแล้วโคตรรังสีอำมหิตแบบออกมากนะพ่อของรูบี้กับอาควาเนี่ยคือทุกคนอ่านมังงะแล้วนะน่ากลัวมากใครอ่านมังงะตอนล่าสุดก็ก็รู้อยู่แหละคือมันแบบ โคตรไม่เป็นพ่อที่โคตรเหี้ยเลยผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าผมโคตรเกลียดแม่งเลยคือแบบคนแบบนี้แม่งเป็นคนที่ถ้ามีอยู่จริงบนโลกนะซึ่งผมว่าน่าจะมีแหละเป็นคนที่น่ากลัวสุดๆแบบเลวร้ายยิ่งกว่าน่ารังเกียจยิ่งกว่าพวกฆาตกรน่ารังเกียจยิ่งกว่าโจรน่ารังเกียจยิ่งกว่าอะไรเลยคนแบบเนี้ยแล้วแบบเอาจริงนะคือลูกสาวมึงเลยนะมึงมึงมึงไม่มีความรักลูกสาวลูกชายมึงเลยเหรอวะคนเป็นพ่ออ่ะมึงแบบ มันมีความเป็นมนุษย์เปล่าวะ เอาจริงอันนี้ผมขอด่าหน่อยนะเพราะว่าผมมาเห็น ตอนเนี้ยที่อนิเมะมันได้ปรากฏตัวมาแล้วใช่ไหมมันออกมาแล้วก็เลยทำให้แบบพอคนที่อ่านมังงะก็น่าจะคิดแบบผมแหละมันมีความรู้สึกรังเกียจอะรังเกียจแม่งมากๆเลยอะแล้วมันก็เป็นคนที่หน้าตาดีด้วยใช่ไหม คนที่หล่ออะไรเงี้ยไอ้พวกคนแบบเนี้ยผมบอกเลยนะว่าพูดเรื่องความเป็นจริงเลยนะคือน่าน่ากลัวมากคนประเภทเนี้ยที่แบบมันสามารถใช้เสน่ห์ <laughs> นึกออกปะเรื่องจริงผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมีแบบคนที่แบบหล่อแล้วแบบหล่อแบบมากๆแล้วเหี้ยขนาดนั้นไหมแต่ว่า เอ่อพูดถึงในกรณีที่เป็นนั่นแหละการ์ตูนหนังก็ตามแต่ว่าพวกตัวละครแบบเนี้ยเออน่ากลัวมากมันหล่อไงถูกปะ มันหล่อแล้วมันทำให้คนหลงเสน่ห์ทำให้คนโน้มน้าวจิตใจคน ไปได้ทำให้แบบเชื่อเชื่อเชื่อมันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปไม่รู้แล้วแต่กรณีไปกันนะแต่เอาเป็นว่า มัน มันมันน่าเกลียดมากผมไม่ชอบเลยอะไอ้พวกตัวละครแบบเนี้ยมันมันดูเหี้ยเกิน มันดูมันมันดูน่ารังเกียจกว่าพวกตัวร้ายที่แบบว่า เออมาเป็นตัวร้ายแบบกูร้ายเลยกูร้ายอย่างเงี้ยผมโอเคกว่าเยอะเลยแต่บางเผลอๆอาจจะเท่ด้วยซ้ำตัวร้ายในการ์ตูนหรือในหนังอะไรก็ตามเป็นตัวร้ายก็เป็นตัวกูเป็นตัวร้ายเลยกูไม่น่าต้องหน้าตาหล่ออะไรมันแบบเอออย่างนั้นดีกว่าแต่ว่า ไอ้คนที่เหี้ยเหมือนที่แบบเหมือนจะประสาทมีความโรคจิตอยู่แบบเนี้ยมันลูกตัวเองมึงก็ไม่รักอ่ะ มันน่ารังเกียจอ่ะคือแบบมันเป็นเรื่องครอบครัวผมไม่เข้าใจว่าจิตใจมันทำด้วยอะไรนะด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนซีเรียสเรื่องครอบครัวด้วยแหละก็ต้องขอพูดนี้เลยนะอย่าดราม่าเลยแต่ว่า ถ้าพูดตามตรงคือไออ่ะ เป็นเด็กเป็นเด็กใจแตกจริงแหละ เออแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือเข้าใจนะว่าแบบเออไอเป็นเด็กที่แบบว่าโดนเลี้ยงมาแบบอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กอ่ะ เอาเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคือผมเข้าใจอ่ะเข้าใจสิ่งที่ทำให้ไอแบบเป็นแบบนั้นได้แต่ว่าไอแม่งแบบไปเอาผู้ชายยิ้มมาได้ไงวะเออ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ช่วงต้นก็พูดถึงแต่ในอนิเมะแหละแต่ว่าช่วงท้ายก็อาจจะบ่นถึงเรื่องมังงะหน่อยเพราะว่า เห็นไอตัวพ่อมันโผล่มาในอนิเมะตอนท้ายไงแล้วทำให้นึกถึงมังงะแบบช่วงปัจจุบันเนี้ยแล้วแบบ ใครที่อ่านคงเกลียดคงเกลียดพ่อสุดๆอะไอตัวละครพ่อเนี่ย แม่งพูดแล้วของขึ้นหน่อยขออภัยด้วยนะครับถ้าใช้คำหยาบไปเยอะในคลิปนี้โอเคก็ประมาณนี้คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องด้วยนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ